Between train and
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่นะฮะสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองไทยครับพี่น้องครับนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าบ่าวโบเองกะสิพาพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่เลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะมาดูความเจริญของเมืองไทยนะฮะมี อ่า เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์บ่าวโบมาบอกว่าประเทศไทยไม่เจริญนะฮะ วันนี้บ่าวโบสิพาพี่น้องนะฮะมาเบิ่งนะฮะ ความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเลยนะฮะ จากฝั่งนี้นะที่บ่าวโบย่างมาก่อนหน้าที่นะฮะนางรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บ่าวโบสิพาพี่น้องมาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยความทันสมัยของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะว่า เพิ่นล้ำหน้าไปไกลขนาดใดเนาะพี่น้องนะฮะจากอุโมงค์นะฮะ นี่คืออุโมงค์นะพี่น้องนะอุโมงค์ใต้ดินนะ ที่มีความลึกนะฮะความลึกจาก หน้าดินเนาะพี่น้องเนาะจากหน้าดินอ่าสามสิบเมตรพี่น้องเอ๋ย ตามชมลองจินตนาการเบิ่งว่าลึกส่ำใด นะฮะลึกส่ำใดกับเบิ่งตึกเนาะพี่น้องเนาะตึกสิบชั้นนะว่ามันสูงส่ำใดตึกสิบชั้นของเมืองไทยนะฮะ นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะจาก สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะสามย่านนะฮะก็เชื่อมต่อมาที่ อุโมงค์แห่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คืออุโมงค์ที่มีความลึกสามสิบเมตรและมีความยาวนะฮะ จากสถานีรถไฟฟ้านะฮะ เอ็ม อาร์ ที ไปฮอดห้างเนาะพี่น้องเนาะสองร้อยเมตรนั่นเอง โอ้โหเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แต่มี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์บาบูมากว่า ประเทศไทยบ่เจริญพี่น้องเอ๋ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่นะฮะเจริญขนาดใดนะฮะ นี่คืออุโมงค์พี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห นี่เลย งามบ่พี่น้องงามบ่ อัศจรรย์ใจขนาดไหนพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์ใจขนาดไหนนะฮะอุโมงค์ที่มีความลึกนะฮะสามสิบเมตรและมีความยาว สองร้อยเมตรพี่น้องเอ้ยนะฮะ เป็นอุโมงค์ที่ทางห้างนะฮะห้าง ก่อสร้างนะฮะ ใช้งบประมาณสามร้อยล้านนะฮะ เพื่อนะฮะอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่มาใช้บริการนะฮะ ห้างแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห งดงามขนาดเลยงดงามไปเลยพี่น้องเลยนะนี่คืออุโมงค์ที่มี ความงามและความน่าตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ ไผว่าประเทศไทยบ่เจริญเบิ่งเอาคลิปนี้พี่น้องเอ้ยสำบายดีนะฮะ เอฟ ซี บ่าวหน้าพร้อมเด้อนะฮะ เดี๋ยวบาโบจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะฮะ จนสุดเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะสุดอุโมงค์แห่งนี้โอ้ จากฝั่งนี้แล้วพี่น้องหน้าที่บาวโบย่างมาโอ้โห แล้วก็มาฝั่งนี้ที่บาวโบจะย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ ทะลุห้าง นี่เลยนะฮะเป็น ความงามที่น่าตื่นเต้นขนาดฝั่งนี้เป็นกระจกแก้วเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ เป็นกระจกแก้วนะฮะซึ่งเปรียบเหมือนสกายวอล์กเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมลองจินตนาการเบิ่งนะฮะว่า อุโมงค์แห่งนี้นะฮะที่มีความลึกจากผิวหน้าดินนะฮะบนเส้นทางที่เราเดิน ด้านบนนะฮะมาฮอดจุดนี้นะฮะสามสิบเมตรนะฮะเทียบเท่าตึกสิบชั้นเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหนะฮะ บางคนก็ถามมานะฮะสิมีอากาศหายใจบ่นะฮะโอ้โหบาบูย่างมาเนี่ยอากาศถ่ายเทอย่างสะดวกสบายเลยพี่น้องเอ๋ยแล้วกะ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ โอ้โห นี่เลยคือทางขึ้นนะ นี่คือทางขึ้น เห็นบอพี่น้องเห็นบอนะฮะนี่คือฟังทีบาโบย่างมาเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มีท่านผู้ชมที่เพิ่นคอมเมนต์บาโบมาว่าประเทศไทยบ่เจริญเบิ่งเอาที่ละพี่น้องนะฮะอุโมงค์ที่นะฮะ เดินมาเห็นความเจริญทะลุถึงความเจริญของเมืองไทย ว้าว เอาเสือบ่เสือเดี๋ยวบาโบสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปด้านบนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะว่า จะทะลุไปเห็นอีหยังนี่เอา ก่อนอื่นสิขึ้นมาในเรือนก็พี่น้องเอ๋ยนะฮะชิดขวาเอาไว้เนาะ อือหือ ป๊าดความสะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยนะฮะความทันสมัยของเมืองไทย ความเจริญพี่น้องเบิ่งเอาที่นี่นี่นี่คือทางเดินเข้าไปห้างนะฮะ ห้างสามย่านมิตรทาวน์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ซึ่งนะฮะเป็นทางห้างเพิ่นสร้างขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ สร้างขึ้นมา นี่เลยห้างเพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ ลูกค้าที่มาใช้บริการพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ด้านบนจะมีต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ ว้าว ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่บ่าวโบย่างขึ้นมาเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ พาพี่น้องมาสัมผัสกับความงามและความเจริญของเมืองไทยโอ้โหต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ ว้าว งามหลายพี่น้องงามหลายงามบ่ บาดงามขนาดไหนพี่น้องเอ๋ยจินตนาการถึงความงาม ความสะดวกความทันสมัยของเมืองไทย โอ้โห นี่แหละมื้อนี้บาโบเองกับพามาสัมผัสกับความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะนี่คือความเป็นจริงนะฮะความจริงก็คือความจริงเนาะพี่น้องเนาะความทันสมัยจี บาโบเองได้พาพี่น้องลงไปด้านล่างเนี่ย ฝั่งนี้เป็นถนนพญาไทพี่น้องเอ๋ยนะถนนพญาไท บนสามแยกสามย่านมิตรทาวน์ ว้าว นี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่คือด้านบนเด้อพี่น้องเอ้ยด้านบนนะฮะ ด้านบนผิวดินบนถนนนะ เมื่อกี้นี่ที่บาโบยาง พาพี่น้องขึ้นไปเบิงอ๋อพาพี่น้องลงไปเบิงบรรยากาศ ใต้ดินเมื่อกี้นี่อุโมงค์ที่มีความลึกสามสิบเมตรนะฮะพี่น้องลองจินตนาการเบิงนะจากจุดที่บาโบยางนี่นะฮะ บนหน้าดินนะฮะ ไปถึงอุโมงค์เมื่อกี้นี่สามสิบเมตรพี่น้องเอ๋ยเทียบเท่าตึกสิบชั้นพุ่นละนะฮะอุโมงค์ที่มีความยาวสองร้อยเมตรนะฮะ เอาเดี๋ยวบาโบพาพี่น้องลงไปเบิงอีกทีนึง เพราะว่ามี เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์บาโบเที่ยงบาโบนะฮะว่าประเทศไทยบ่เจริญเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่เนาะพี่น้องเนาะบ่เจริญหม่องใดพี่น้องเอาปากกามาวงเด้อเอาปากกามาวงเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่แหละความเจริญ ความเจริญที่อยู่ไม่ไกลเนาะพี่น้องเนาะแค่ปากซอยก็เห็นแล้ว นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่ พามาเบิ่งอีกที่หนึ่งอีกเทื่อหนึ่งนะ ว่างามขนาดไหนนะฮะทันสมัยขนาดไหนนะหรูหราขนาดไหนนะฮะ เจริญขนาดไหนประเทศไทย โอ้โห นี่ไงนี่ไงพี่น้องเอ๋ย นี่คือความเจริญ เห็นบอพี่น้องเห็นบอ พามาเบิ่งเห็นกับหูกับตาเด้พี่น้องเอ๋ยมือนี้นะฮะ เบิ่งเอาแต่นี่คืออุโมงค์นะ ที่เชื่อมต่อนะฮะจากห้างนะฮะเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะฮะ เดินทะลุเห็นความเจริญ อุโมงค์ที่มีความลึกสามสิบเมตร
เอาแขนไปวางอย่างนี้
ว้าว ฝากสวัสดีทักทายพี่น้องที่เขามารับชมคลิปบ่าวโบเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวโบพาท่านผู้ชมนะฮะ มารับชมความเจริญเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มี เอฟ ซี บางกลุ่มนะ ที่เพิ่นเขามาคอมเมนต์แล้วก็มาท้าทายบ่าวโบว่าโอ้ยประเทศไทยบ่เจริญนู่นนี่นั่นเนี่ย บ่เชื่อบ่เชื่อมื้อนี้บ่าวโบเองก็ถือว่า พาให้มาเบิ่งได้เห็นกับหูกับตาเนาะพี่น้องเนาะมาพิสูจน์ให้เห็นกันแน่ชัด นะฮะด้วยความจริงคือความจริงนะ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเพิ่นเนี่ย ล้ำหน้าไปถึงไสฮอดไสแล้วนะฮะ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มันอาจจะเป็นการนะฮะ แก่ยาวสาวเวลานะฮะบาบูเองก็ถือว่า จะถ่ายทอดและเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นความเป็นจริง ความเจริญของเมืองไทย เพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าสู่อยู่ในกะลาอย่าสู่อยู่ในกรอบเนาะพี่น้องเนาะยอมรับความเป็นจริง นี่คือความจริงนะพี่น้องนะ ฝากไว้เตือนใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ บุคคลที่บ่ยอมรับความจริง สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้ขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ